สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ และท่านผู้ที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับ วันนี้กับผมจะนำเสนอการปิดเปิดระบบ เสียงขนาดเล็กนะครับ ซึ่งสามารถต่อยอดไประบบใหญ่ได้นะครับ แต่ระบบใหญ่ก็จะสลับซับซ้อนแบ่งโซนกันนะครับ อันนี้เราเป็นระบบขนาดเล็ก คนส่วนมากก็จะใช้กันเยอะนะครับ ตามบ้านเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่น คือเราต่อสายเมนเข้ามาที่ ปลั๊กเมนทั้งหมดนะครับ ปลั๊กตู้เมนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ท่านก็อย่าลืมลงสาย ground ให้ดีนะครับ ซึ่งสาย ground เป็นเรื่องที่สำคัญมากกับระบบนะครับ เราต่อสาย ground เรียบร้อยแล้ว เราต่อระบบไฟแล้ว เราก็มาเปิด main breaker นะครับ อันดับแรกนะครับ เปิด main breaker กันก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา เปิดที่เบรกเกอร์ 1 2 3 เราใช้กี่ตัวนะครับ เราก็เปิดหลังจากนั้นเราก็มาเปิด สวิตช์ เบรกเกอร์เครื่องปรุงนะครับ ขออภัยนะครับ เราก็มาเปิดเบรกเกอร์เครื่องปรุงนะครับ และหลังจากนั้นเราก็มา เปิดใช้งาน controller กันนะครับ เป็น crossover นะครับ ซึ่ง crossover บาง ยี่ห้อก็จะไม่มีสวิตช์นะครับ เราก็ ปล่อยผ่านนะครับ แต่ว่าเรา ให้เรา ปิด volume ไว้ให้ดีนะครับ ไม่ต้องเปิด volume นะครับ พอเปิด controller มาเสร็จ แล้วก็เราก็ ระบบ run นะครับ ระบบ run เรียบร้อยเสร็จปั๊บ แล้วก็จะมาเปิด EQ ต่อนะครับ เราก็จะมาเปิด EQ นะครับ ซึ่ง EQ บางตัวก็จะไม่มีสวิตช์นะครับ เราก็ ปิด volume ไว้นะครับ เราอย่าไปเพิ่งใช้ volume นะครับ volume EQ เราก็ปิดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ volume crossover บางตัวจะไม่มี สวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ปิด volume ไว้นะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการเปิด main breaker นะครับ และหลังจากนั้นเราก็ มาเปิด มิกเซอร์นะครับ พอเปิดมิกเซอร์เสร็จแล้วก็จะ เปิด main power นะครับ ซึ่งเป็นตัว ให้พลังงานเสียงขั้นสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาเปิดกันเลยนะครับ แล้วก็จะมาไล่จาก power ตัวใช้งาน ไม่หนักก่อนนะครับ ก็เป็นมอนิเตอร์นะครับ กลางแหลมนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น power sub นะครับ ระบบเรารันเรียบร้อยนะครับ ไล่ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะเปิดเสียงนะครับ EQ ก่อนเลยนะครับ ส่วน controller เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ Crossover ตัวดิจิตอลเราก็เปิดเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ EQ นะครับ EQ แล้วก็เปิด volume พร้อมใช้งานเสร็จแล้วเราก็มาเปิด volume ของ power นะครับ ก็ไล่จากมอนิเตอร์ก่อน เหมือนเดิมครับ ไล่ไปก่อนเลยนะครับ ส่วนเราปิดเราก็ย้อนนะครับ ย้อนคืนนะครับ เวลาเราปิดแล้วก็ย้อนคืนนะครับ ปิดจาก power sub ก่อนเลยนะครับ มากลางแหลมนะครับ แล้วก็มามอนิเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด main power นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปิด volume EQ นะครับ เราก็จะปิดสวิตช์ ไล่มาจากสวิตช์ EQ นะครับ สวิตช์ EQ เสร็จแล้วก็สวิตช์ cross ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตามด้วย power mix หรือ mix ของเรานะครับ แล้วก็มาปิดที่ mix นะครับ แล้วก็ปิด เมนของเครื่องปรุงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาปิดเบเกอร์นะครับ และสุดท้ายเป็นเมนใหญ่นะครับ ก็ระบบเราก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ ท่านก็ น่าจะไล่ระบบไม่ต่างกันนะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับผู้ที่ยังใช้งานไม่เก่งนะครับ ก็ผมแนะนำไว้พอเป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการใช้งาน ในเครื่องของท่านนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อจะทำให้เครื่องไม่เสียหายใช้งานได้ยาวนานนะครับที่สำคัญระบบกราวจะสำคัญมากนะครับในระบบไฟนะครับ ทั้งกันช็อตกันดูด safety ได้หลายอย่างนะครับ ระบบเราก็จะไม่รวนด้วยนะครับไม่ว่าสายสัญญาณ แล้วก็ต่อแจ็คบัตรกรีดีๆนะครับ เช็คหัวแจ็คต่างๆให้เรียบร้อยนะครับองค์ประกอบหลายอย่างนะครับในการทำระบบเสียงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ ท่านเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO นะครับยังไงก็ ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงก็พบกันในคลิป ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ